ก็ ยังคิดว่า ขันธ์ห้าเป็นตัวตนของสัตว์ ดังนั้นจึงไม่มี อายตนะภายในลึกสุดชั้นแรกสุดนั่นคืออายตนะภายในของสัตว์ เพราะอายตนะภายในของสัตว์ กับอายตนะภายในของขันธ์ห้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกันละลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นอายตนะ ภายในของขันธ์ห้าก็กลมกลืนกลบ ละลาย อายตนะภายในของสัตว์ ให้เข้า มาอยู่ภายใต้อิทธิพล ของอายตนะภายใน ของขันธ์ห้า นะครับ นี่คือกฎการเวียนว่ายตายเกิด ก็ทำให้การผัสสะทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกาย จากรูปขันธ์ โดยมีใจใจก็คือการรับรู้ หรือวิญญาณการรับรู้ต่อก็คือดวงจิต รูป ทางรูปต้องมีภาพ ก็คืออายตนะภายนอกภายในก็ต้องมีตา และมีการรับรู้ก็คือวิญญาณ จะมีอยู่3ตัวนะครับ อายตนะภายนอกก็คือภาพอายตนะภายในก็คือตาของขันธ์ห้ารวมทั้งใจของขันธ์ห้า หรือวิญญาณของขันธ์ห้า นะครับวิญญาณคือการรับรู้รับรู้ต่อก็คือดวงจิต หรือใจนะครับ อันนี้คือระบบการทำงาน นะครับ อันนี้คือภาพ ผ่านตา นะครับ ตาทำไมต้องอยู่สูงที่สุด อยู่บนหัว หูก็ต้องอยู่บนหัวนะครับอยู่ข้างๆมีสองเห็นไหมครับ ตามีสองข้างหูมีสองข้างจมูกมีสองข้างปากมีอยู่ข้างเดียว หูก็เช่นเดียวกัน ต้องมีเสียง ก็คืออายตนะภายนอก นะครับอายตนะภายในก็ต้องมีหู และมีการรับรู้ก็คือวิญญาณ เสียงก็ผ่านเข้ามา กระทบ นะครับ ในประสาทชั้นใน ซึ่งอยู่ภายในศีรษะเรา ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับสมอง นะครับ อันนี้ก็คือคลื่น เสียงนั่นก็คือคลื่นเสียง คลื่นเสียงจากโทรศัพท์ จากวิทยุ จากโทรทัศน์ นะครับ หรืออื่นๆจะต้องอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับนั่นก็คือไฟแสงไม่ปรากฏที่ไฟนะครับ ตามพระสูตรนะครับ ดินน้ำไฟลมแสงปรากฏที่ลมและน้ำส่วนลมและไฟแสงไม่ปรากฏ นะครับ จมูกก็เช่นเดียวกัน จะต้องมีอายตนะภายนอก นะครับ นั่นก็คือลมหายใจ คือออกซิเจน ออกซิเจน ที่ มีความจำเป็น สำหรับขันธ์ห้า ถ้าขาดออกซิเจน ใน ปุถุชนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึก ไม่เกิน5นาทีนะครับ ขันธ์ห้าก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้